ครับ สวัสดีครับ อยากจะขอเชิญชวนชม ชมนะครับ เรื่องของ Vulture หรือว่าอีแร้งนะครับ ในเปรูในลาตินอเมริกามีเยอะมากเลยนะครับ ผมเห็นทุกวันเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็บินมาที่ทั้งทำเนียบแล้วก็ในสถานทูตนะครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้ตอนที่มีล็อกดาวน์แรงๆนะครับ เป็นเป็นช่วงล็อกดาวน์แล้วก็ก็มีมีผมไปทำงานนะครับ ช่วงนั้น เพราะว่าช่วงนั้นก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในความความมืดมนทีเดียวนะครับ ทั้งทั้งเมืองทั้งประเทศเงียบเหงาเหมือนเมืองร้างนะครับในช่วงนั้น ทีนี้ผมไปก็เจอตัวคุณ Vulture เนี่ยหรือว่าคุณพญาแร้งเนี่ยนะครับเขาก็วิ่งเล่นอยู่เดินอยู่นะครับในในสวนหลังบ้านนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วปกติเขาก็จะบินแบบนี้นะฮะเกาะ
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา
คอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บินไปก็มีครับ